เล่าเรื่องหลอน Channel ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ถ้าพร้อมแล้วผมขอให้ทุกคนปิดห้องปิดไฟ แล้วไปฟังพร้อมกันเลยครับ ลุงกำลังจะไปไหนหรอข้าไปด้วยคนสิ เอ๋ยไอ้มะขิดเอ็งยังเด็กอยู่เอาไว้ให้โตอีกหน่อยเถอะแล้วข้าจะพาไป โธ่ลุงเที่ยงพ่อข้าก็พรานลุงก็พรานแล้วถ้าข้าไปกับลุงลุงก็ต้องดูแลข้าอยู่แล้ว ไอ้ได้นะมาได้หรอกแต่การออกป่าครั้งนี้ของข้ามันไม่ได้ออกไปนั่งห้างส่องสัตว์เหมือนทุกครั้งแต่ข้าต้องไปตามหาคนซึ่งไม่รู้จะไปที่ไหนและสิ้นสุดเมื่อไร และที่สำคัญจุดเริ่มต้นของข้าคือป่าดงดำภูสางซึ่งเป็นที่ที่พรานคนไหนไม่กล้าเฉียดกายเข้าไป เองก็เคยได้ยินผู้ใหญ่บุญศรีมาคุยกับข้าแล้วไม่ใช่หรือ ได้ยินแต่ข้า เอาเถอะไม่ให้ไปก็ไม่เป็นไรหรอกลุงแล้วนั่นลุงเตรียมของจะออกเดินทางเมื่อไหร่ พรุ่งนี้เช้าเอ็งไปนอนก่อนเถอะไปข้าจัดของเสร็จแล้วจะตามไป มะขวิดไม่พูดอะไรนอกจากลุกแล้วเข้าไปในห้องตามที่ลุงบอก ส่วนพานเที่ยงนั้นมองตามหลังหลานชายไปด้วยความรัก10 ปีแล้วสินะที่แกเลี้ยงมะขวิดมาตั้งแต่เจ้าสุทนน้องชายเพียงคนเดียวของแกถูกกระทิงเหยียบตาย ด้วยเพราะการออกป่าครั้งนั้นสุทนไม่ได้นำลูกประคำเขี้ยวเสือไฟที่พ่อพรานให้ไว้ไปด้วย เพราะให้นางรำเพยสวมคอให้ลูกด้วยความรักและความเป็นห่วง หลังจากที่เจ้าสุทนน้องชายจากไปรำเพยก็ผายผอมลง ไม่กินข้าวกินปลาด้วยเพราะตรอมใจ จึงตายตามเจ้าสุทนไปทิ้งเจ้ามะขวิดไว้ให้แกดูแล แต่ก่อนตายได้เอาลูกประคำเขี้ยวสมิงไฟไปฝังไว้ใต้ต้นสะเดาใหญ่ และในตอนนั้นนางก็พูดกรอกหูลูกชายซ้ำๆและชี้ให้ลูกชายดู สั่งว่าอย่าบอกใครโดยเด็ดขาด และเด็กชายก็จำตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา พอโตขึ้นเขามักจะแอบไปดูสมบัติที่แม่ฝังไว้ที่ใต้ต้นสะเดาใหญ่หลังบ้าน โดยที่ไม่ปริปากบอกใครแม้แต่กระทั่งลุง พรานเที่ยงเมื่อเห็นว่าหลานชายเดินเข้าไปนอนแล้วก็จัดการปลูกกระสุนอาคมเตรียมของต่างๆ เจ้ามะขวิดเองก็เช่นกัน มันเก็บเสื้อผ้าหนังสติ๊กพระเครื่องหมวกไหมพรมและมีดพรานของพ่อ พ่อสุทนพรุ่งนี้ข้าจะแอบตามลุงเที่ยงออกป่าพ่อช่วยคุ้มครองข้าด้วยนะ ระลึกถึงพ่อก่อนจะค่อยๆหลับตาลงเมื่อได้ยินเสียงของพรานเที่ยงกำลังเปิดประตูเข้ามา พรานเฒ่าในวัย50ปลายๆนั่งมองหลานชายพร้อมกับยื่นมือไปลูบหัวมันเบาๆมะขวิดเอ้ยเอ็งมันเป็นทุกอย่างของข้าเป็นตัวแทนของพ่อเองข้าจึงไม่ยอมให้เองต้องลำบากและตะลอนตะลอนเข้าป่าเหมือนกับพ่อเองเด็ดขาดและข้าคงจะทำใจไม่ได้ถ้าต้องเสียเองไปอีกคน มันนอนฟังความในใจของลุงเงียบๆด้วยความรู้สึกเต็มตื่นในหัวใจก่อนจะเข้าสู่ห้วงนิทรา แต่ด้วยความกังวลจึงทำให้มันหลับๆตื่นๆเพียงเพราะพรานเที่ยงขยับจะลุกขึ้น แต่ก็อดที่จะมองมันด้วยความเป็นห่วงไม่ได้ ข้าวางเงินค่าขนมให้เองมากโขอยู่และไปสั่งร้านค้าไว้แล้วถ้าเองอยากกินอะไรก็ไปเอาเดี๋ยวกลับมาข้าจะไปจ่ายเองกับข้าวข้าก็สั่งนางแตงอ่อนให้มันทำให้แกแล้วล่ะข้าจะรีบไปรีบกลับมานะ เมื่อได้ยินเสียงพรานเที่ยงลงจากเรือนไปแล้ว มะขวิดก็ลุกขึ้นวิ่งไปใต้ต้นสะเดาหลังบ้าน ขุดเอาลูกประคำสีขาวเหลืองออกมาสวมที่คอแล้ววิ่งตามพรานเที่ยงไปห่างๆ เส้นทางในป่าช่วงนี้เขาเคยเข้ามาบ้างแล้วกับลุง และมันเป็นเส้นทางที่ทุกคนใช้ในการเดินเข้าป่า หัวใจของมะขวิดตอนนี้มันช่างฮึกเหิมปราศจากความกลัวใดๆการเดินที่แสนจะเบาเพราะได้รับการสอนจากลุง จนกระทั่งสายโด่งแสงแดดเริ่มสาดส่องลอดสุมทุมพุ่มไม้ลงมา เมื่อเห็นว่าพรานเที่ยงหยุดเดินเด็กชายก็รีบผลุบเข้าไปในป่าข้างทาง เมื่อพรานเที่ยงหันมาก็ไม่เห็นอะไรแล้ว ทีแรกเขาคิดว่าชาวบ้านที่ออกไปหาของป่า เมื่อออกเดินอีกก็มีเสียงตามมาอีก แต่เมื่อหันกลับไปมองโดยไม่ได้หยุดเหมือนครั้งก่อน เขาก็แทบจะไม่เชื่อสายตาของตนเองว่าสิ่งที่เห็นจะเป็นหลานรักที่มันควรจะนอนอยู่ที่บ้านในตอนนี้ เฮ้ยไอ้มะควิดเองตามข้ามาทำไม ข้าอยากไปช่วยลุงนี่นานะนะอย่าไล่ข้ากลับเลยนะไหนๆข้าก็มาถึงที่นี่แล้วขอข้าไปด้วยคนเถอะนะ พรานเที่ยงมองหน้าหลานชายอย่างยากที่จะอธิบายความรู้สึกได้ เมื่อมองใบหน้าอันบ้องแบ้วของมันก็อดที่จะใจอ่อนไม่ได้เช่นกัน มาถึงที่นี่แล้วจะให้ข้าไปส่งก็คงจะไม่ละไปต่อกันเถอะ มะขวิดดีใจโผล่เข้ากอดลุง พรานเที่ยงมองดูหลานชายที่แต่งตัวทะมัดทะแมง มันช่างเหมือนกับน้องชายของเขาราวกับว่ามันกลับมามีชีวิตอีกครั้ง ไปกันเถอะลุงเดี๋ยวสาย พูดแล้วก็กอดแขนลุงไปด้วยใบหน้ายิ้มแฉ่ง พอเที่ยงก็พักกินข้าวกัน เป็นไงบ้างล่ะเดินมาครึ่งวันไหวไหม สบายมากลุงโตขึ้นข้าจะเป็นพรานที่เก่งเหมือนลุงเหมือนพ่อให้จงได้ หลังจากนั้นก็พากันออกเดินทางต่อ สายตาก็เหลือบไปเห็นยายเฒ่ากำลังง่วนกับการหาหน่อไม้อยู่ ผิวหนังของนางดำกร้านผอมจนเหลือแต่หนังหุ้มกระดูก ดวงตาของนางสีเหล็กไฟแข็งกระด้าง ที่ปากเหมือนกับยิ้มแต่มันเป็นการแสยะยิ้มเสียมากกว่า นางตวัดลิ้นเลียริมฝีปากอย่างน่ากลัว จะไปไหน กล่าวถามด้วยเสียงอันแหบพร่า จะไปข้างหน้าอย่ามายุ่งกับข้าและหลานข้าขอเตือน <laughs> ไปด้วยไม่ได้หรือ ข้าบอกว่าทางใครทางมันถ้าไม่หยุดอย่าหาว่าข้าไม่เตือน พรานเที่ยงตวาดเสียงดัง ข้าไม่ไป ข้าจะกินไอ้เด็กนั้น สิ้นเสียงนางปอบเฒ่าก็พุ่งวาบมาจนถึงตัวของมะขวิด ทั้งเขาและพรานเที่ยงต่างก็ตกใจเพราะมันเกิดขึ้นเร็วจนเขาไม่อาจจะหลบได้ทัน ทันทีที่ประทะกับร่างของมะขวิดมันก็กรีดร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด โอ้ยมึงฝากไว้ก่อนเถอะ เมื่อมันไปแล้วพรานเที่ยงก็มาจับลูบคลำไปทั้งตัวของหลานชาย จากนั้นก็กล่าวปลอบกลัวว่ามันจะเสียขวัญ เป็นไงบ้างล่ะเอ็งเจ็บตรงไหนหรือเปล่าวะ ไม่เจ็บหรอกจ้าลุงเพราะพ่อกับแม่มอบของวิเศษให้ข้าไว้และแม่บอกว่าพ่อกับแม่จะอยู่ดูแลข้าใกล้ๆกล่าวจบก็ล้วงเอาลูกประคำสีขาวค่อนข้างไปทางเหลืองๆออกมาให้ลุงดู หานี่มันประคำเขี้ยวเสือไฟของปู่ที่มอบให้ไว้กับพ่อเองนี่ไหนเล่าให้ข้าฟังซิว่าได้มาได้ยังไง แล้วเรื่องราวทั้งหมดก็ถูกถ่ายทอดออกมาจากปากของหลานชาย ทำเอาพรานเที่ยงอดที่จะทึ่งในสิ่งที่รำเพยบอกลูกไม่ได้ แต่ทั้งหมดก็ยังไม่เท่ากับหลานตัวดีที่รู้ความตั้งแต่อายุ3 ขวบไม่ยอมปริปากบอกแกเลย แบบนี้ข้าก็หายเป็นห่วงกันแล้ววะไปกันเถอะ ยิ่งเดินเข้าไปในป่าลึกบรรยากาศก็ยิ่งสร้างความอึดอัดอย่างผิดปกติ ข้าว่าบรรยากาศมันแปลกๆเอ็งก็ระวังระวังตัวไว้แล้วกันอย่านึกประมาทเห็นว่ามีของดีการประมาทคือหนทางแห่งความตายจำไว้ ข้าจะจำทุกคำที่ลุงสอนรับรองว่าไม่ต้องพูดกันซ้ำๆซากๆแน่ เมื่อเดินลงหุบเขาไปก็เจอร่องรอยและรอยเท้าของคนไม่ต่ำกว่า3 คนที่เพิ่งจะผ่านมาทางนี้ และเป็นไปไม่ได้เลยว่าจะเป็นร่องรอยของคนหาของป่า เพราะดูจากรองเท้าเดินป่าชั้นดีราคาแพง ขนาดพรานอย่างแกก็ยังไม่มีปัญญาซื้อมาใช้ นอกจากคอมแบทแบบของทหารที่กว่าจะยอมตัดสินใจซื้อได้ ขายหนังเสือไปตั้งผืนเหลือเงินพอใช้แค่ซื้อเครื่องกระสุนเท่านั้น ได้การละพวกเรามาถูกทางแล้ว กล่าวพร้อมกับสอนวิชาการดูร่องรอยและแกะรอยเท้าให้มะควีด และมันก็พยายามดูอย่างตั้งใจ สักโน่นถามนี่ทำเอาเที่ยงต้องอมยิ้มออกมา เอาล่ะข้าว่าเราพักกันที่ไม่ไกลจากลำธารนี้ดีกว่าเดี๋ยวไปช่วยข้าขนไม้มาทำห้างกันเอ็งหิวหรือยังวะ ยังหรอกลุงไปกันเลย ต้นไผ่ที่ขึ้นอยู่ดื่นดาดแถวใกล้ๆลำธารและดงกล้วย แต่แล้วเสียงแอดแอดก็ดังขึ้นเบาๆในแนวป่ากล้วยริมธาร พื้นดินแถวนั้นค่อนข้างจะอ่อนนุ่มทำให้เห็นกีบเท้าที่ย่ำไว้อย่างชัดเจน เที่ยงยกมือขึ้นจู่ๆที่ปากเป็นเชิงบอกให้เงียบ ก่อนจะลดปืนลงจากบ่าตวัดปลายกระบอกปืนตรงไปยังข้างหน้าแล้วย่องเข้าไปอย่างเงียบกริบ มะขวิดยกมือขึ้นปิดหูอยู่ก่อนแล้วมันจึงช่วยไม่ให้หูดับ เสียงร้องอีดพร้อมกับการตีแปรง 2-3 ครั้ง ก่อนเจ้าหมูป่าตัวสีน้ำตาลเข้มลายดำจะนอนเลือดไหลโกรกอยู่คาต้นกล้วยนั้น ได้อาหารกินไปอีกหลายมื้อเลยเชียวว่าถ้าต้องชำแหละเจ้าหมูนี้มีหวังว่าเราคงทำห้างไม่ทันแน่คงต้องนอนใต้ต้นไม้กันละคืนนี้เอ็งกลัวหรือเปล่า ไม่หรอกลุงมาเดี๋ยวข้าจะช่วยอีกหน่อยข้าก็ออกป่าเองได้แล้วข้าจะให้ลุงพักตอนนี้ลุงต้องสอนวิชาพรานให้ข้าแล้วล่ะรวมถึงการจัดการกับไอ้นี่ด้วย เมื่อสองลุงหลานจัดการกับเจ้าหมูใหญ่แค่บางส่วนแล้วก็ปล่อยส่วนที่เหลือให้ลอยน้ำไป เพราะขืนทิ้งไว้ที่นี่กลิ่นของมันเรียกสัตว์กินเนื้อให้เข้ามาหาโดยเฉพาะไอ้ลาย กิ่งไม้แห้งและฟืนหาได้แถวใกล้ๆเมื่อก่อไฟแล้วก็ให้มะขวิดเฝ้ารอให้มันเป็นถ่านพอที่จะย่างได้ ส่วนตัวเขากำลังไร่มนต์เพื่อความปลอดภัย ทั้งสองลุงหลานกินกันแล้วก็ใส่ฟืนจนลุกโชติช่วง ก่อนจะบอกให้มะขวิดเข้านอนเพียงชั่วครู่เสียงกรนเบาๆและเสียงหายใจลึกสม่ำเสมออยู่ข้างๆคงเหนื่อยละสิท่าหลับง่ายดีแท้แต่จะตื่นง่ายด้วยหรือเปล่า กล่าวจบก็วางปืนลูกซองแฝดไว้ข้างๆลำตัวปิดเปลือกตาลง ถึงตาจะหลับแต่ประสาทตื่นรู้ก็สดับรับฟังเสียงสัญญาณรอบข้าง จนดึกสงัดแสงไฟเริ่มมอดลง สายตาที่จับจ้องมาตลอดทางบัดนี้ค่อยๆเคลื่อนตัวเข้ามาจากที่ซ่อนเยื้องย่างเข้ามาอย่างแผ่วเบา แต่ทว่ากลิ่นของมันไม่สามารถที่จะกลบได้เลย พรานเที่ยงค่อยๆจับปืนขึ้นมาอย่างแผ่วเบา เขาแทบจะลืมหายใจเมื่อเฝ้ามองเพชฌฆาตที่มันกำลังย่องเงียบเข้ามา อีกนิดเดียวเท่านั้นเมื่อมันย่อสองขาลง เขาจึงดีดตัวลุกขึ้นก่อนที่มันจะได้ทันพุ่งตัวเข้ามา เสียงมันร้องลั่นก่อนที่มันจะวิ่งหายไปในความมืด ลุงยิงอะไรหรอ ไอ้ลายน่ะมันย่องเข้ามาอันที่จริงมันตามเรามาได้สักพักแล้วล่ะเอ็งนอนเถอะแค่เสือธรรมดาธรรมดา ลุงถ้ามาอีกอย่าลืมเรียกข้าก่อนนะ บ้าขืนมัวแต่เรียกกันมีหวังถูกขบหัวตายแน่ละเองเอ๋ยนอนนอน กล่าวพร้อมกับสลับปอกกระสุนเก่าทิ้งไป แล้วบรรจุลูกใหม่เข้าไปแทนเผื่อเวลาคับขันจะได้ใช้ได้ทัน คืนนั้นทั้งคืนไม่มีอะไรเข้ามารบกวนอีก มะขวิดตื่นขึ้นมาด้วยความตกใจเมื่อไม่พบพรานเที่ยง หา ลุงทิ้งข้าไว้แล้วหนีไปก่อนข้าหรือเปล่าแต่ข้าวของยังอยู่คงเดิมคงไม่ทิ้งข้าไปไหนหรอกกระมัง มันล้วงเอาหนังสติ๊กคู่ใจออกมาอีกมือหนึ่งกำสร้อยประคำไว้แน่น ทันใดนั้นก็มีเสียงสวบสาบดังมาทางต้นไม้ที่มันนั่งพิงอยู่ อ้าวตื่นแล้วหรอเอ็งคงเหนื่อยละสิท่าตื่นซะสาย หยุดอยู่ตรงนั้นนะไอ้เสือสมิงข้าไม่หลงกลแกหรอกแกกินลุงข้าไปแล้วใช่ไหมอย่าเข้ามานะเว้ยข้ามีเขี้ยวสมิงไฟ สมิงธรรมดาอย่างเอ็งนะกระจอก กล่าวพร้อมกับเงื้อง่าหนังสติ๊กขึ้นทั้งที่มือสั่นเทาน้ำตารื่นเต็มสองตา มองแล้วก็นึกสงสาร ถ้าแกยอมสอนวิชาพรานให้มันตามที่มันขอตั้งแต่อายุ9 ขวบป่านนี้คงจะเก่งแล้วสินะ ลุงขอโทษที่ทิ้งเองไว้เพราะเห็นว่าเองยังไม่ตื่นลุงแค่ไปปลดทุกข์มาและเชื่อในความปลอดภัยว่าไม่มีอะไรเข้ามาในเขตเวทมนต์ที่ทำไว้ได้เข้าใจไหมแล้วถ้าข้าเป็นสมิงแปลงร่างมาเป็นคนคงจะเข้ามาในเขตมนต์ไม่ได้ถูกต้องไหม มันพยักหน้าด้วยน้ำตาก่อนที่มันจะค่อยๆไหลลงมาอาบแก้ม ถ้าอย่างนั้นเองดูดีๆนะว่าข้าจะเข้าไปด้านในนั้นได้หรือเปล่า กล่าวจบพานเที่ยงค่อยๆก้าวขาเข้ามาอย่างช้าๆเพื่อไม่ให้หลานตกใจ นี่ยังไงล่ะข้าเข้ามาได้โดยไม่เป็นอะไรเลยทีนี้เองจะเชื่อหรือยังว่าเป็นลุงเองน่ะ กล่าวพร้อมกับอ้าแขนให้มันเข้ามากอดลุงสะอื้นฮักฮัก พรานเที่ยงตบหลังมันเบาๆก่อนที่จะเอ่ย ถ้างานจบออกจากป่าได้แล้วข้าจะสอนวิชาพรานให้เองตามที่เองต้องการและตามที่ข้ารู้เองพูดถูกปู่เองพ่อเองและลุงเองก็เป็นพรานแล้วถ้าไม่สอนวิชาพรานให้เองแล้วจะทำมาหากินยังไง จะเอาตัวรอดในป่าได้ยังไงจริงไหมวะ จริงนะลุงลุงรับปากข้าแล้วนะ พรานเที่ยงใช้มือยีหัวหลานชายเบาๆก่อนจะชวนไปกินข้าวที่แกหลามไว้ตั้งแต่เช้า รีบกินกันจะได้ออกเดินทาง สองลุงหลานเดินกันแทบจะไม่พักจนมาถึงป่าภูสาร ถึงละจะเดินตามข้าก็ต้องคอยระวังด้วยที่พื้นดินอาจจะมีงูพิษบนต้นไม้อาจจะมีเสือดำเสือดาวเหลือไอ้เหลือมและที่สำคัญต้องฟังเสียงป่าและเสียงผิดปกติรอบด้านเข้าใจไหม พยักหน้าให้ลุงเป็นเชิงว่าเข้าใจ ข้าว่าคืนนี้จะต้องขัดห้างแล้วล่ะนอนกับพื้นมันอันตรายเกินไป กล่าวจบก็จัดการตัดไม้แล้วหาเถาวัลย์มาทำเป็นห้างเล็กๆที่มีขนาดนั่งได้สองคนไม่อึดอัด แต่แล้วหูของพรานเที่ยงก็ได้ยินเสียงบางอย่างดังเข้ามาในโสต มันเป็นเสียงหัวเราะแหบต่ำของผู้ชายถ้าเป็นคนก็คงราวๆ70ขึ้นไป ฮะรนหาที่ตายอีกแล้วหรือ แล้วเสียงนั้นก็เงียบไป สายลมพัดมาแผ่วเบาแต่มันหอบเอากลิ่นเหม็นเน่าโชยมาราวกับกลิ่นซากศพ เมื่อหันไปมองหลานชายดูมันไม่ได้รับรู้ถึงสิ่งที่เขารู้และค่อนข้างเบาใจหน่อยเพราะกลัวมันจะแตกตื่น เจ้ามาขวิดฟังลุงนะเองเป็นหลานพรานโดยสายเลือดเพราะฉะนั้นไม่ว่าต้องเจอหรือเห็นอะไรก็ตามต้องตั้งสติอย่ากลัวจนสติแตกเพราะถ้าเองครองสติไม่ได้หมายถึงชีวิตของเองก็จบนี่คือวิชาพรานขั้นพื้นฐาน ไอ้ที่ลุงว่ารวมถึงผีด้วยหรอ ทุกอย่างในป่านี้ถ้าเองอ่อนสติแม้แต่ใบไม้ไหวเงาต้นไม้เองก็จะเห็นว่าเป็นปีศาจแต่ไอ้ที่เป็นปีศาจจริงๆมันก็มีแล้วเองจะได้เห็นมันคืนนี้แหละจงเชื่อในตัวข้าและเชื่อมั่นในของดีที่อยู่กับตัวไม่มีใครมาเรียกเองหรือเรียกขวัญเองไปได้แต่ตอนนี้เองนอนก่อนถ้ามีอะไรข้าจะเรียก สองลุงหลานนั่งหลับนกอยู่บนห้าง ฉับพลันเสียงลำนำไพรก็สงัดลง เสียงนกแสกดังขึ้นมาจากราวป่า คืนนี้พระจันทร์เพิ่งจะแรมสี่ค่ำจึงไม่ได้ส่องสว่างมาถึงโลกมากนัก ทำให้เห็นเป็นเพียงเงาตะคุ่มของคนจำนวนหนึ่งราว 3-4 คนคุยกันมา แล้วก็มาหยุดยืนอยู่ที่ใต้ห้างนอกเขตมนของลุง แต่ตอนนี้ลูกประคำที่ห้อยยาวเลยลิ้นปี่ลงมามันมีปฏิกิริยาบางอย่างที่เกิดขึ้น โดยการสั่นสะเทือนเบาๆจนเจ้าของร่างนั้นต้องลืมตาตื่น เมื่อก้มมองก็เห็นแสงเรื่อเรืองสีส้มเปล่งออกมา แต่เมื่อเพียงแป๊บเดียวเมื่อมองลงไปข้างล่างก็เห็นคนยืนอยู่ใต้ห้างถึง4 คน นั่นใครอยู่ข้างบนแล้ววะ แล้วมันเรื่องอะไรล่ะนั่นถึงได้พาเด็กขึ้นไปอยู่บนนั้น ลงมาคุยกันข้างล่างนี่มา ไม่ไปซะอย่ามายุ่งกับพวกข้าที่ข้ามานี่ก็แค่มาตามหาคนเท่านั้นไม่ได้มาลบหลู่อะไรท่านได้โปรดคืนคนของข้ามาเถอะข้าจะออกไปจากป่านี้ทันทีที่ฟ้าสาง ก็ข้านี่ไงล่ะที่ผู้ใหญ่ให้เองมาตามหาน่ะมาสิลงมา พวกเองไม่ใช่คนก็แค่สมุนของเจ้าป่าข้าเตือนแล้วไม่ฟังเห็นที่จะคุยกันไม่รู้เรื่อง พรานเที่ยงประทับปืนก่อนที่จะร่ายมนต์ปลุกกระสุนอีกครั้ง อิทธิฤทธิพุทธนิมิตังขอเดชเดชะเดชเดชังจงมาเป็นที่พึ่งแก่มะอาอุนี้ด้วยเถิด สิ้นเสียงปืนร่างทั้งสี่นั้นก็กลายเป็นเสือลายพาดกลอนตัวมหึมาอ้าปากร้องอย่างข่มขวัญ พรานเที่ยงลั่นกระสุนเข้าใส่ตัวที่อยู่ด้านหน้าสุด กระสุนวิ่งแหวกอากาศไปเจาะที่หน้าผากของเสือโคร่งตัวนั้น ทันใดนั้นได้ปรากฏร่างของชายคนหนึ่งเดินโซซัดโซเซออกมา ช่วยด้วยช่วยผมด้วย ร่างนั้นชุ่มโชกไปด้วยเลือด เมื่อเสือทั้งสามเห็นก็เตรียมจะกระโจนเข้าใส่ร่างนั้น กระสุนยังเหลือในลังเพลิงอีกนัดหนึ่งกำลังจะเหนี่ยวไกล ไอ้เที่ยงพ่อสอนเองไม่เคยจำหรือไงวะสิ่งที่เห็นมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คิดก็ได้ พ่อจริงๆหรือนี่ คาถาเปิดตาในเองทำไมไม่มาใช้ แล้วอย่างนี้เองจะเป็นครูพานให้หลานได้ยังไง พรานเที่ยงทำตามที่บิดาบอก แล้วเขาก็ใจหายวาบเมื่อภาพเสือทั้งสามตัวนั้นปรากฏแก่สายตา มันคือชายสามคนที่เขาออกติดตามนั่นเอง ส่วนคนบาดเจ็บนั้นคือสางเจ้าป่า ลำตัวของมันเป็นสีเหลืองจางแต่ไม่มีสีดำสลับเหลืองเหมือนสางตัวอื่น ฮ่ายิงสิยิงมาอีกสิไอ้พรานกระจอก พรานเที่ยงกระดิกนิ้วที่สอดคาไว้ในกล่องไกลอยู่ก่อนแล้ว มันดังแค่เสียงสับนกแต่มันสับไม่แตก ฮ่ามีดีแค่นี้หรือวะ เขาสงบใจบริกรรมคาถาแล้วใส่กระสุนชุดใหม่ลงไป เสียงลูกซองแฝดดังขึ้นพร้อมกับแรงประทะที่ทำให้สางเจ้าป่ากระเด็นไปเกือบ3 เมตร แต่มันก็ลุกขึ้นมาใหม่โดยกระสุนไม่ระคายผิวมัน หรือสิ่งที่เห็นจะเป็นภาพมายา กระสุนของเขาทำให้มันแค่ชะงักไปเพียงชั่วครู่เท่านั้น ทุกครั้งที่มันโดนยิงสวนออกไปมันก็ร่วงและลุกขึ้นมาใหม่ มะขวิดมะขวิดหลานปู่ปลดเอาลูกประคำออกมาใส่ในย่ามแล้วค่อยใช้มีดตัดระวังมันจะร่วงหล่นลงพื้น เบาๆนะลูก มะขวิดทำตามที่ปู่บอก หยิบมันขึ้นมาลูกหนึ่งพนมมือแล้วว่าตามปู่นะโมเมตตังริโยเฉโกพินาศวิวังโกสิตานังนะมะพะทะ เอาใส่หนังสติ๊กแล้วยิงมันเล็งดีๆนะลูกอย่าให้เสียของฟรีเพราะถ้าไม่คับขันปู่ก็ยังไม่ใช้วิธีนี้หรอก พรานเที่ยงมองดูหลานชายด้วยความตะลึง ทำไมมะขวิดถึงท่องมนต์ได้คล่องแคล่ว หรือว่าจะเป็นพ่อเขา มะขวิดหยิบหนังสติ๊กขึ้นมาแล้วเล็งกระสุนวิ่งตัดอากาศไปโดนหัวมันอย่างจัง ช่างเป็นที่น่าอัศจรรย์เมื่อถูกหนังสติ๊กพิฆาตของมะขวิดเข้าไป สิ้นเสียงร่างนั้นก็สลายเป็นอากาศธาตุ ร่างเสือสามตัวนั้นก็พลันกลับมาเป็นมนุษย์อีกครั้งด้วยท่าทีอ่อนระโหยโรยแรง ช่วยด้วยช่วยพวกเราด้วย สองลุงหลานไต่ลงมาจากห้าง ส่งน้ำและเนื้อหมูย่างให้ทั้งสามและข้าวเหนียวหลามกระบอกไม้ไผ่และน้ำพริกตาแดงที่เตรียมมา เท่านี้ทั้งสามก็กินกันจนอิ่มแปร่ก่อนจะนั่งคุยกัน พวกคุณมาด้วยกัน4 คนไม่ใช่หรือครับ ครับอำนาจมาถูกกินก่อนพวกผมจึงรอด มันมีด้วยหรือครับที่เสือเลือกกินเป็นบางคน พรานกำลังคิดว่าพวกเราฆ่ากันเองอย่างนั้นหรือครับไม่มีทางที่พวกเราจะทำแบบนั้น จริงครับพวกเราพาไปดูซากของอำนาจได้ มันน่าแปลกมากแต่ก็ช่างเถอะพวกคุณปลอดภัยก็ดีแล้วแหละ ผมต้องขอบคุณพรานมากๆนะครับที่ช่วยพวกผมตอนที่พรานยิงเสือบริวารของมันและเล็งปากกระบอกปืนมาทางพวกเรา เราคิดว่าต้องตายเสียแล้วต้องขอบคุณนะครับที่เปลี่ยนใจ ถ้าจะขอบคุณก็คงต้องขอบคุณนี่เลยครับที่จัดการกับไอ้สางสมิงนั้นพรานมือหนึ่งในอนาคตครับ ทุกคนหันมามองมะขวิดก่อนจะกล่าวขอบคุณด้วยน้ำตา พวกคุณนอนพักกันเถอะครับพรุ่งนี้เราจะไปดูสิ่งที่คุณทั้งสามยืนยันแล้วออกไปจากป่านี้ให้เร็วที่สุด พอรุ่งสางทั้งสามคนก็พาไปดูยังจุดเกิดเหตุก็ต้องเบือนหน้าหนี โดยเฉพาะมะขวิดที่เพิ่งเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ถึงกับอาเจียนพุ่ง เอาละครับผมว่าถ้าจะเอาร่างออกไปแบบนี้มันคงไม่ได้เพราะเราอาจจะทนไม่ไหว เมื่อตกลงกันแล้วก็ช่วยกันหาไม้มาเผาจนเหลือแต่เถ้ากระดูก หลังจากนั้นก็ช่วยกันเก็บแล้วห่อผ้าขาวม้าแล้วเอาออกจากป่าไปด้วยความปลอดภัย เป็นไงบ้างครับกับเรื่องที่ผมนำมาเล่าให้ฟังในคลิปนี้สำหรับท่านผู้ฟังท่านใดที่เพิ่งเข้ามาฟังคลิปนี้เป็นคลิปแรกฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับเล่าเรื่องหลอนในคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ